โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับจัดพิธีเปิดลานกิจกรรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นผสมผสานกับการแพทย์แผนปัจจุบันให้กับประชาชนนะครับพร้อมกับจัดนิทรรศการสินค้าเพื่อสุขภาพครับ เช้าวันนี้ที่อาคารสุขภาพโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีเปิดงานเวทีลานกิจกรรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยมีแพทย์หญิงกุลวรรณชัยเจริญพงศ์หัวหน้าหน่วยงานเวชศาสตร์ครอบครัวได้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ต่อรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์อัษฎาติยพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีประธานในพิธีเปิดการประชุมปกเกล้าวิชาการครั้งที่สิบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลพระปกเกล้าบริการด้วยใจก้าวไกลวิชาการที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยภายในงานได้จัดให้มีลานกิจกรรมและบูธนิทรรศการเผยแพร่ความรู้และภูมิปัญญาต่างๆอาทิความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกการทำสมุนไพรเพื่อสุขภาพและผักผลไม้ปลอดสารพิษเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ศาสตร์การดูแลสุขภาพภูมิปัญญาท้องถิ่นเก่าแก่ในการรักษาสุขภาพแบบผสมผสานทั้งแผนตะวันออกและแพทย์ทางเลือกและถือเป็นการลดต้นทุนสุขภาพให้แก่ประชาชนได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมโชว์การแสดงจากนักเรียนเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยอันดีงาม นอกจากนั้นภายในงานยังได้จัดให้มีบูธจำหน่ายสินค้าราคาถูกและสินค้าสุขภาพเป็นจำนวนมากอาทิการจำหน่ายสมุนไพรผักผลไม้ปลอดสารพิษตลอดจนเครื่องประดับอัญมณีและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้กับผู้เข้าร่วมชมงานได้เลือกซื้อในราคาย่อมเยา